สวัสดีครับท่านผู้ชมครับผมยศรัชตะพากินนะครับ เมื่อนี้ขึ้นอยากกินก๋วยเตี๋ยวครับ รอบดึกครับจึงพาไปกินก๋วยเตี๋ยว ทีนี้สวัสดีครับขออนุญาตถ่ายทำนะครับเด้อ
จ้า
ผมสั่งก๋วยเตี๋ยวอ่าเส้นเล็กน้ำตก พิเศษลูกชิ้นเหมือนเดิมตามแบบผม ครับสองที่นะครับเด้อ เออ เยี่ยมนะครับก๋วยเตี๋ยวร้านนี้แซ่บครับพี่น้องเด้ออย่าลืมว่านาข้างๆอบตบ้านเล่านะครับ
น้ำซุปแม่หมด น้ำซุปหมดแล้ว
ก๋วยเตี๋ยวร้านนี้นะครับธรรมะดึกเนี่ย บทก่อนนะครับเด้อ ร้านนี้สุดยอดมากน้ำซุปรสเด็ดแซ่บนัว สวัสดีน้อง
ต้นขาค่ะ
น้องสาน้อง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 
การ์ตูนค่ะ
น้องการ์ตูนอู้น่ารักจังเลยน้องอะไรครับเนี่ย
เมยค่ะ
น้องเหมยน้องเหมยมาใกล้ๆกล้องหน่อยดูดูน้องเหมย
กอมค่ะ
น้อง น้องอะไรครับ
กล้อง
ก็ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุก ทุกคนนะที่ให้ความรักความเมตตาได้พ่อปื้อ
ค่ะ
พ่อไม่อย่างมีแต่ความน่ารักกับลูกชายพ่อ จะ ซอยกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับเมื่อนี้กลับมากินก๋วยเตี๋ยวเนาะ
ค่ะ
อืมก็ค่อยไลน์บ้างลาด้วย
เก็บทรงค่ะ
ครับเดี๋ยวว่าไปเยี่ยมมาพี่น้องเมื่อนี้มากินก๋วยเตี๋ยวกันครับก๋วยเตี๋ยวเส้นเล็ก เนื้อลูกชิ้นน้ำตกแบบชนิดแบบพิเศษอ่ะร้านนี้แซ่บครับร้านเจนิดก๋วยเตี๋ยวโกเด้งนาอบตบ้านเรา ตำบลบ้านเราอำเภอเมืองจังหวัดชัยภูมิครับพี่น้องมาแซ่บๆ อย่าง อันนี้คือผมปรุงเครื่องเสร็จแล้วแล้ว ก็มีนี่ เอ็นแก้วนะครับสุดยอด ลูกชิ้นลวกด้วย อร่อยลูกชิ้นเอ็นชิ้นเนื้อที่เด็ดที่เด็ดครับ พริก พริกขั่วครับพริกปิ้งครับแซ่บ ตามปกตินี่จะมีผักน้ำด้วยครับเด้อ มีผักใบโหระพา มี อ่ามี ถั่วงอกด้วยแต่วันนี้ขายดีมากหมดละ ไม่เป็นไรครับกินได้แซ่บ มาพี่น้อง อืม คุณจะร้านที่แซ่บด้วยว่าคุยมากันได้ทางถ้า เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผ่านมา อ่ามาจากกรุงเทพที่จะไปขอนแก่นจะไปเมืองเลยไปผ่านมาแวะกินได้นะครับ อืม เอ็นพี่น้องเอ็น อืม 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 นุ่มละมุนไปหน่อย เปื่อยยอด เอ็นแก้วนี่ นอกจากจะตุ๋นกินกับก๋วยเตี๋ยวกินกับเกาเหลาแล้วยังสามารถนำไปผัดกะเพรา เอ็นแก้วใส่หมูสับ ใส่เนื้อสับอร่อยผมจะได้บอกให้ นอกจากจะผัดกะเพราหมูกรอบนั่นไงผัดเอ็นแก้วหมูกรอบด้วยเยี่ยม เอ็นแก้วหมูกรอบ เนื้อตุ๋นผัดกะเพราอะไรมันเฮ็ดได้หมดทุกอย่างอาหารน่ะ อืม เยี่ยม เนาะ ก็นะ
โอ้ยสุดยอดก๋วยเตี๋ยวเจนิดหน้าบ้านเราแซ่บใช่ปะพูดอะ ซัดไปแล้ว จัดหนักเลย ยศราชตะจัดหนักเลยครับพี่น้องครับ หัว ลูกชิ้น ลวกมาแล้วครับ
อืม
เอ็นแก้วกับมาลูกชิ้นกับมา
เจ้า อืม อืม ตอนแตงครับแตง
เอา เอาบักแตงกันมาพ่อเนี่ยบักแตงกันมา <laughs> แซ่บคัก
น้อง กินบักแตงครับเจ้า
<laughs> กินบักแตงกับก๋วยเตี๋ยว สุดยอด
ม่วง
แซ่บ แซ่บคัก โอเคครับ
ครับ
พูดด้วย พูดด้วย
อืม อืม
จะไปแจมแล้วนะ
สุดยอดครับ
ไปแจมแล้วนะ
อืม อืม เออสวัสดีครับเชฟกระทะรั่ว
เชฟกระทะรั่วมาแจมแล้วครับเชฟกระทะรั่ว
มา
วันนี้
อืม
ก๋วยเตี๋ยวเนื้อ เจนิดครับหน้าบ้านเราเชฟกระทะรั่วมาแจม โอ้ยแซ่บพี่น้อง สุดยอด อืม เอ็นแก้ว ยอด
ครับ
ลูกชิ้น ลูกชิ้นแล้ว
จางมาแล้วจาง
สุด เอ็นแก้ว
อืม
สุด หน้าบ้านเราเด้อ แซ่บ
อืม
อืม โคตรสุด เชฟกระทะรั่วมาเองครับพี่น้องครับ
โอ้เอ็นสุดยอดเลย
รั่วมาก
อืมสุดยอด
เชฟกระทะรั่วกับยศรัชตะมาเอง
เอ็นแก้วครับพี่น้องเอ็นแก้ว
ง่าย ก๋วยเตี๋ยวเจนิด หน้าบ้านเรา
อืม
โคตรสุด
เรื่องจริง
อืม
บรรยากาศเป็นหน้าอากาศสบายสบาย คือหนาวกับมะนาวแล้วพอดีครับ
แซ่บครับ
ครับ
สุดๆมาเสร็จมาดอก ยศรัชตะเชิญมา ก็ต้องมาคือเก่าละ เชฟกระทะรั่ว เหมือนเดิม คือเก่า อย่าลืมเด้อ สับตะไคร้โอ้ก็สับโอ้สับตะไคร้เดียวสับยัง
สับไข่ดังปกปก
โอ้สับตะไคร้สับตะไคร้สับตะไคร้อืมสับตะไคร้
ไข่ดังปกปก
คือเก่า ต้องเก่า
ขออภัยไว้
เชฟกระทะรั่วอยู่ช่องเดียวครับ ยศรัชตะพากินเด้อพี่น้องเด้อ แต่
ฝากช่อง
หืม
ฝากช่อง
ฝากช่อง
อ่า
ฝากช่องรชตะยศโอ้ย ยศรัชตะ
ยศจะพาเพลิน พากินแบบพามวนร่างพาร้องพาลำพาซอยพาโอ้ยมวนสุขนาด เขาเทสชีวิตของเขา happy มีความสุขไปโลด
ฝากร้านก๋วยเตี๋ยวเจนิดนะครับหน้าบ้านเราคือเก่า
อืม อืม
เชฟกระทะรั่ว บ่เฮ็ดช่องเนี่ย
ฝากติดตามรับชมช่องเชฟประธานด้วยนะครับเด้อ
อืมอืมบ่เฮ็ดดอกช่องเนี่ยเอายศตะเป็นช่องเจ้าของละอืมคือเก่าแซ่บ
ครับ
โอ้ย
สุดยอดเลย
แซ่บ คือเก่าลูกชิ้น
อืม
เอ็นแก้วเพิ่นก็แซ่บคือเก่าล่ะอืมอ่า อืม แซ่บเลย แซ่บแท้ สุดยอด
อืม สุดยอดพี่น้องครับ ใช่ใช่ อืม สุดยอดเลยครับ ครับพี่น้อง พี่น้องอยากกินก๋วยเตี๋ยวรสเยี่ยมก๋วยเตี๋ยวแซ่บ กลมกล่อมแซ่บนัวนะครับเด้อ ต้องก๋วยเตี๋ยวร้านเจนิด ก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นเนื้อโกเด้ง อยู่หน้าอบตบ้านเล่าปากทางเข้าบ้านเล่า ตำบลบ้านเล่าอำเภอเมืองจังหวัดชัยภูมินะครับพี่น้องเด้อ พี่น้องที่เดินทางไกลมา เอฟ ซี ที่ผ่านมากับแวะกินก๋วยเตี๋ยวได้ครับ รับรองเยี่ยมนะครับ คลิปนี้ ผมก็ขอฝากไว้เพียงแค่นี้นะครับเด้อขอให้พี่น้องมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง ขอให้คุณพระคุณเจ้า คุณ เจ้าพ่อพญาแลนะปกปักรักษานะครับแฟนคลับ เอฟ ซี ทุกท่านให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยเงินทอง นะครับมีแต่ความ ใหญ่เจ็บใหญ่ไข่นะครับมีแต่แบบมั่งมีสีสุขนะครับมีแต่ความ happy นะครับ สวัสดีครับพี่น้องครับพบกันใหม่คลิปหน้านะครับเด้อ สวัสดีครับ